ข้อ สิบสาม นะครับ ให้ A เป็นค่าเฉลี่ยของ สิบเอ็ด ยี่สิบห้า สามสิบเอ็ด สี่สิบสอง ยี่สิบแปด สิบเก้า สามสิบเจ็ด สิบเอ็ด สอง เจ็ด สามสิบสอง สิบเอ็ด และ สี่ นะครับ แล้วก็ให้ B เป็นมัธยฐานของ เจ็ด เก้า ห้า สิบสอง เจ็ด สามสิบหก ยี่สิบห้า สิบเอ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า เจ็ด แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับ ให้ C เป็นฐานนิยมของ สิบห้า เก้า ยี่สิบสาม สิบเอ็ด ห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้า สิบเจ็ด สิบห้า หนึ่ง ห้า ยี่สิบห้า ห้า และ เก้า นะครับ และสุดท้ายครับ ให้ D เป็นพิสัยของ เจ็ด เก้า ยี่สิบห้า สิบสี่ ยี่สิบหก สามสิบแปด สิบเจ็ด ยี่สิบสี่ ห้า สิบเก้า ยี่สิบแปด สิบเก้า สิบเจ็ด ยี่สิบหก และ สิบเจ็ด นะครับ อ่า น้องๆคง ดูทันนะครับ แล้วเขาก็ถามว่าจงหาค่าของ A คูณอยู่กับ B ลบกับ B คูณอยู่กับ C บวก C คูณอยู่กับ D ลบ D คูณอยู่กับ A นะครับกอไก่ สามร้อย ขอไข่ สามร้อยเก้าสิบ คอควาย ลบ สามร้อย งองู ลบ สามร้อยเก้าสิบ นะครับ อ่า ข้อนี้เนี่ยน้องๆก็คงทราบใช่ไหมครับว่า ข้อนี้ต้องใช้ความรู้เรื่องของสถิตินั่นเอง ทีนี้สถิติของมอต้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องง่ายๆนะครับ ก็คือ อย่างข้อนี้เนี่ยเขาพูดถึงอะไรบ้าง มาถึง A เนี่ย A เขาก็พูดถึงว่า A เนี่ยเป็นค่าเฉลี่ยใช่ไหมครับ อ่า ค่าเฉลี่ยในที่นี้คืออะไร ก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตนั่นเองนะครับ ทีนี้ B B พูดถึงอะไร B พูดถึงมัธยฐานใช่ไหมครับ อ่า น้องก็ต้องมารู้จักคำความหมายของคำพวกนี้ก่อน ส่วน C C คืออะไร ข้อนี้เขาให้ C เท่ากับฐานนิยม และสุดท้ายเขาให้ D คืออะไรครับ คือพิสัยนั่นเอง นี่ น้องๆรู้จักคำพวกนี้ดีหรือยังว่าสี่อันนี้เนี่ยมีความหมายว่าอะไรนะครับ แล้วก็มีสูตรยังไงน้องก็ต้องไปรู้มาก่อน อ่า ทีนี้พี่ก็จะพูดก่อนละกันก็คือ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตคืออะไรครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยก็คือ เขาจะมีตัวแปรอยู่ สำหรับค่าเฉลี่ยเลขคณิต ก็คือตัวที่ว่ามี x แล้วก็มีขีดอยู่ข้างบนนะครับเขาเรียกว่า x bar อันนี้ก็คือ สัญลักษณ์ของค่าเฉลี่ยเลขคณิตนั่นเอง ซึ่งค่าเฉลี่ยเลขคณิตหายังไงครับ อ่า x bar เนี่ยก็จะเท่ากับ sigma x ส่วนด้วย n นั่นเอง นะครับ ซึ่ง sigma เนี่ยก็คือ ตั้งแต่ i เท่ากับศูนย์จนถึง i เท่ากับ n นะครับ นั่นหมายความว่าอะไร sigma sigma แปลว่าผลบวก ผลบวกตั้งแต่ จำนวนตัวที่หนึ่งจนถึงจำนวนสุดท้ายนะครับ ก็คือทั้งหมดผลบวกของจำนวนทั้งหมดนั่นเอง หารด้วยอะไร หารด้วย n นั่นเอง ซึ่ง n เนี่ยคือจำนวนสมาชิก นะครับ สมมุติเช่น โจทย์ถามค่าเฉลี่ยของน้ำหนักของคนในห้อง วิธีคิดก็คืออะไรครับ ก็ต้องเอาน้ำหนักของทุกคนเนี่ยมาบวกกัน เห็นไหมซิกมาเอามาบวกกันหมดเลย แล้วหารด้วยจำนวนคนนั่นเองนะครับ ก็จะได้เป็นค่าเฉลี่ยของน้ำหนักของคนในห้องนั่นเองนะครับ ก็คือ x bar อ่า อันนี้ก็คือความหมายของ x bar นะครับ ทีนี้ มาดูมัธยฐานบ้าง มัธยฐานเนี่ย เขาเรียกว่าเป็น ข้อมูลที่อยู่ตรงกลางนะครับ ข้อมูลที่อยู่กึ่งกลางของข้อมูลทั้งหมด อ่า สมมุติว่าถ้ามีข้อมูลอยู่ ถ้ามีข้อมูล n ตัวนะครับ อ่า ก็จะได้ว่าค่ามัธยฐานเนี่ย หรือว่าข้อมูลตัวที่มี ตัวที่เป็นมัธยฐานเนี่ยคือ คือข้อมูลตัวที่ n บวกหนึ่งส่วนสองนะครับ อ่า ดังนั้นถ้าสมมุติว่ามีสามตัวก็แทนสามเข้าไป ก็จะเป็นสามบวกหนึ่งส่วนสองซึ่งก็คือสองใช่ไหมครับ ก็แสดงว่าข้อมูลตัวที่สองเนี่ยจะเป็นตัวมัธยฐานนั่นเอง อ่า งั้นพี่จะมายกตัวอย่างนะครับ สมมุติจงหาค่ามัธยฐานของข้อมูล สอง สี่ หก แปด สิบ อย่างนี้ อ่า มีกี่ตัวครับ มีห้าตัว ดังนั้นมีห้าตัวแสดงว่าแทนเข้าไปใน n บวกหนึ่งส่วนสอง ก็จะเป็นอะไรครับ ห้าบวกหนึ่งส่วนสองก็จะเป็นหกส่วนสองก็คือสามแสดงว่าข้อมูลตัวที่สามเนี่ยคือมัธยฐานนั่นเอง ซึ่งก็คือหนึ่ง สอง สาม ก็จะเป็นตัวนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้ แล้วถ้าเขาบอกสมมุติว่าเป็นมีจำนวนเป็นเลขคู่ล่ะ เช่นสอง สี่ สิบ อย่างเงี้ย เอ้ยเลขคู่สิบสองอย่างนี้นะครับ อ่าก็มีอยู่สี่ตัวใช่ไหมครับ n เท่ากับสี่แล้ว n บวกหนึ่งคืออะไรครับ ก็จะเป็นสี่บวกหนึ่งส่วนสองซึ่งก็คือห้าส่วนสองใช่ไหมครับก็คือ สองจุดห้า แสดงว่าข้อมูลตัวที่ สองจุดห้า เนี่ยเป็นค่ามัธยฐาน แต่ว่า ตัวตัวที่ สองจุดห้า เนี่ยมันไม่มีใช่ไหมครับก็ต้องเป็นค่าเฉลี่ยของตัวที่สองบวกตัวที่สามนั่นเองก็คือสี่บวกสิบแล้วก็มาเฉลี่ยกันนะครับเป็นเจ็ดนั่นเองอ่าก็จะได้ว่าค่ามัธยฐานเนี่ยคือเจ็ด แต่น้องต้องระวังนะครับน้องๆเนี่ยต้องเรียงลำดับข้อมูลก่อนนะจากน้อยไปมากให้ก่อนนะครับไม่ใช่เอามาเขียนมั่วๆเลยต้องเรียงลำดับจากน้อยไปมากก่อนนะครับอ่า สำคัญนะต้องเรียงลำดับก่อนนะครับ ทีนี้มาดูคำว่าฐานนิยม ฐานนิยมเนี่ย คือข้อมูล ที่มีความถี่มากที่สุด มีความถี่มากที่สุดหมายความว่าอะไร ก็คือสมมุติว่าเราชั่งเราวัดน้ำหนักใช่ไหมครับของคนในห้องฐานนิยมเนี่ยก็คือน้ำหนัก ข้อมูลที่ มีคนหนักเท่านั้นนะมากที่สุดเช่นถ้ามีคนหนักหกสิบสองเนี่ยหนึ่งคน มีหนักหกสิบสามเนี่ย สองคนหนักหกสิบสี่ หนึ่งคนหนักหกสิบห้า สามคนอย่างเงี้ยก็จะได้ว่าหกสิบห้าเนี่ยคือฐานนิยมนั่นเองเพราะอะไรเพราะว่ามีความถี่สูงสุดความถี่ก็คือจำนวนสมาชิกที่มีข้อมูลข้อมูลนั้นนั่นเองนะครับ อ่าอันนี้ก็คือความถี่เท่ากับสามซึ่งมากกว่าอันอื่นใช่ไหมครับอันนี้มีแค่หนึ่งอันนี้มีสองมีหนึ่งเองก็จะได้ว่าหกสิบห้าเนี่ยคือฐานนิยมนะครับ อ่าฐานนิยมเนี่ยง่ายครับก็แค่ดูดีๆว่าตัวไหนเนี่ยซ้ำกันมากที่สุด และสุดท้ายพิสัยใช่ไหมครับพิสัยคืออะไร อันนี้ง่ายที่สุดเลยก็คือผลต่าง ของ ข้อมูลที่มีค่ามากที่สุดกับตัวที่มีค่าน้อยที่สุดนะครับ ที่มีค่ามากสุด กับ น้อยที่สุดนะครับ อ่า ถ้าเป็นโจทย์เนี่ยโจทย์เขาจะให้ข้อมูลมาเป็น สิบ ยี่สิบ ตัวเลยน้องๆก็ต้องดูนะครับว่าตัวไหนเนี่ยมากที่สุดและตัวไหนน้อยที่สุดก็ค่อยเอามาลบกันนะครับอ่า หรือทำง่ายๆคือน้องๆก็เรียงลำดับ เขียนเรียงลำดับก่อนนะครับจะเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดเพราะเราจะไปใช้หามัธยฐานหานู่นหานี่ได้หมดเลยนะครับ ทีนี้เรากลับมาที่โจทย์ของเรา กลับมาที่ตัว A ก่อนนะครับ เขาบอกให้ A เป็นค่าเฉลี่ยของพวกนี้ใช่ไหมครับ น้องๆจำได้ไหมว่าค่าเฉลี่ยคืออะไร อ่าค่าเฉลี่ยคืออะไรนะ x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n ใช่ไหมครับงั้นเราก็มาบวกกันเลย ก็จะได้ว่ามีข้อมูลอะไรบ้างนะสิบเอ็ดบวกยี่สิบห้าบวกสามสิบเอ็ดบวกสี่สิบสอง บวก ยี่สิบแปดบวกสิบเก้าบวกสามสิบเจ็ด บวกสิบเอ็ดบวกสองบวกเจ็ดบวกสามสิบสองบวกสิบเอ็ดและบวกสิบสี่นะครับ อ่าแล้วก็หารด้วยอะไรข้อมูลมีกี่ตัวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามตัวนั่นเองอ่าอันนี้ก็จะเป็น x bar ของเรานะครับต้องบวกทั้งหมดนี้เลย ซึ่งถ้าบวกมาแล้วจะได้เท่าไหร่ครับมันจะได้สองร้อยหกสิบพอดีเป๊ะหารด้วยสิบสามซึ่งหารกันแล้วเป็นเท่าไหร่ครับ ยี่สิบพอดี ดังนั้นจะได้ว่า a เนี่ยเท่ากับยี่สิบนะครับ อ่าน้องก็ไปบวกมานะสิบเอ็ดบวกยี่สิบห้าบวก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 ดูซึ่งอันนี้เนี่ยพี่ก็บวกมาให้แล้วว่าคือสองร้อยหกสิบนะครับอ่าเวลาบวกก็ตั้งใจบวกนะเพราะว่า เลขมันไม่ยากนะครับแค่แค่มีจำนวนเยอะบวกอย่างรอบคอบก็จะได้นะครับ ทีนี้ พอได้ a ก็จำไว้นะครับว่า a คือยี่สิบ อืมทีนี้มาดู b b คืออะไร b คือมัธยฐานคือจำนวนกึ่งกลางใช่ไหมครับ เราก็มาเรียงลำดับก่อน อ่าเรียงลำดับก่อนก็จะได้ว่า b ก็คือหนึ่ง สอง ห้า ห้า เจ็ด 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 เก้า เก้า สิบเอ็ด สิบสอง ยี่สิบห้า สามสิบหก แล้วก็หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับ ทีนี้นับซิมีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่า จะได้ว่ามีทั้งหมดสิบห้าตัวใช่ไหมครับ ดังนั้นวิธีหาก็คือ ต้องเป็นจำนวนที่อะไรนะ n บวกหนึ่งส่วนสอง ซึ่งก็คือสิบห้าบวกหนึ่งส่วนสอง ก็คือแปดนั่นเองนะครับ ดังนั้นข้อมูลตัวที่แปดเนี่ยแหละคือค่า b หรือว่าค่ามัธยฐาน ก็นับที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เท่ากับเจ็ดนั่นเอง ดังนั้นก็เลยได้ว่า b เนี่ยเท่ากับเจ็ดนะครับ อ่า ส่วน a คือเท่าไหร่นะเมื่อกี้ a คือยี่สิบใช่ไหมครับ ทีนี้มาดูค่า c ค่า c เนี่ยก็จะเป็นฐานนิยมใช่ไหมครับ c เท่ากับฐานนิยม ซึ่งฐานนิยมคืออะไร คือข้อมูลที่มีความถี่สูงสุด เราก็มาหาซิว่า c คืออะไรครับ มันมีเท่าไหร่นะ มาเรียงลำดับก็ได้ มีห้า ห้า ห้า แล้วก็ตัวอื่นอีกมากมายเลยใช่ไหมครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีซ้ำกันบ้าง ไม่ซ้ำกันบ้าง ซึ่ง จากที่ดูแล้วเนี่ยก็จะมีห้าเนี่ยแหละที่มีการซ้ำกันถึงสามครั้งนะครับ พี่ก็เลยได้ว่า c เท่ากับห้าเลย อ่า เนี่ยฐานนิยมง่ายๆใช่ไหมครับ แค่มองดูว่าตัวไหนซ้ำกันมากสุด ซึ่งพี่ได้มาว่าห้าซ้ำเยอะสุด ได้ c เท่ากับห้า b เท่ากับนะเท่ากับเจ็ด และ a เท่ากับยี่สิบนะครับ และสุดท้าย สุดท้ายมาหา d d คือพิสัย พิสัยคืออะไรนะครับ เมื่อกี้พี่สอนไปแล้ว พิสัยเนี่ยคือผลต่างของข้อมูลที่มีค่ามากที่สุด กับผลกับข้อมูลที่มีค่าน้อยที่สุดนั่นเอง เราก็ต้องมาหาก่อนว่า max กับ min เนี่ยคือเท่าไหร่นะครับ max คือเท่าไหร่ เราก็ได้มาแล้วว่า max คือสามสิบแปดนะครับแล้วก็ได้ min ก็คือ ห้านั่นเอง ดังนั้นก็เลยได้ว่า d ก็จะเท่ากับ max ลบ min ใช่ไหมครับ ก็เลยเป็นสามสิบแปดลบห้า ออกมาเป็นสามสิบสามนั่นเอง อ่า ทีนี้พอได้ทุกตัวปุ๊บ ก็เอามาเขียนเรียงกันสิ ก็จะได้ว่าอะไรครับ A เท่ากับยี่สิบ B เท่ากับเจ็ด C เท่ากับห้า และ D เท่ากับสามสิบสามนะครับ อ่า ทีนี้ได้ทุกตัวแล้ว ก็มาอ่านโจทย์นะครับ โจทย์ต้องการอะไร โจทย์ต้องการ A คูณ B ลบกับ B คูณ C บวกกับ C คูณ D ลบกับ D คูณ A อ่า ทีนี้ก็เป็นหน้าที่การคูณของเรานะครับ A คูณ B คืออะไร ยี่สิบคูณเจ็ดอ่า ทดในใจซิได้เท่าไหร่ ก็ได้หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ ลบกับ B คูณ C คือเท่าไหร่ สามสิบห้า บวกกับ C คูณคูณ D คือเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แล้วก็ลบกับ D คูณ A คือเท่าไหร่ ลบหกร้อยหกสิบนั่นเอง อ่า ลบหกร้อยหกสิบตรงนี้นะครับ รวมแล้วมันจะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ ลบสามร้อยเก้าสิบพอดีเป๊ะนะครับจำได้ว่าตรงกับช้อยข้อไหนนะครับ ลบสามร้อยเก้าสิบ ก็จะตรงกับช้อยข้ององูนั่นเอง อ่า ข้อนี้ก็ใช้ความรู้เรื่องสถิติล้วนๆเลยนะครับ อ่า พี่ก็จะขอพูดเกี่ยวกับเรื่องสถิติคร่าวๆอีกครั้งหนึ่ง อ่า เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของสถิตินะครับ อ่า สถิติ ซึ่งสถิติเนี่ยก็จะมีการสอนเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆ แล้วก็การนำประโยชน์ของข้อมูลเนี่ยมาหาค่าต่างๆ แล้วก็นำไปใช้ได้นะครับ ซึ่งมันสามารถเอาไปวิเคราะห์ วิเคราะห์ผลนู่นผลนี่ได้เพียบเลยนะครับ ทีนี้ พี่ก็จะพูดถึงค่าเฉลี่ยเลขคณิตก่อน หรือว่า x bar อ่า หรือว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับ ของสถิติมต้นนี่ก็ยังมีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับ ที่พี่พูดไปก็เกือบหมดแล้ว ยิ่งขึ้นถ้าขึ้นไปมปลายเนี่ยจะมี ค่านู่นค่านี้ขึ้นมาอีกเยอะเลยทำให้สถิติเนี่ยกลายเป็นเรื่องเกี่ยวกับความจำมากกว่านะครับ เพราะว่ามีอะไรให้จำเยอะเลย ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยความหมายของมันคืออะไรรู้ไหมครับ มันคือจุดสมดุล ของข้อมูลนะครับ อ่า นี่คือ ความหมายของมันคือจุดสมดุลของข้อมูล แล้วก็มีสูตรอะไรนะ x bar เท่ากับ sigma x ส่วนด้วย n นะครับ ก็คือผลบวกของข้อมูลทั้งหมดมาหารด้วยจำนวนข้อมูล อ่า ทีนี้มีอะไรที่น้องๆต้องรู้อีกเยอะเลยนะครับ ก็เช่น ซิกมาของ xi ลบ x bar นะครับ จะเท่ากับศูนย์เสมอ คืออะไร หมายความว่าถ้าเอาข้อมูลตัวที่หนึ่งเนี่ยมาลบ x bar แล้วมาบวกกับข้อมูลตัวที่สองลบ x bar มาบวกกับข้อมูลตัวที่สามลบ x bar บวกไปเรื่อยจนถึงข้อมูลตัวสุดท้ายลบ x bar เนี่ยพอมารวมกันปุ๊บมันจะได้เป็นเลขเป็นศูนย์พอดีเป๊ะเลย แล้วก็ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับก็คือ อ่า ซิกมาของเปิดวงเล็บ xi ลบ x bar ปิดวงเล็บยกกำลังสองเนี่ยจะมีค่าน้อยที่สุดเลยนะครับ อันนี้น้องๆก็จำไว้ว่า โจทย์เนี่ยเขาจะเป็นให้แบบนี้มาเลยว่าซิกมาของตืดๆยกกำลังสองเนี่ยมีค่าน้อยสุด เขาก็จะเขียนเป็น xi ลบกับตัวเลข ซึ่งตัวเลขนั้นนะน้องๆต้องทราบว่าอ๋อโจทย์มันต้องการจะบอก x bar มานั่นเองนะครับแต่โจทย์มันเนี่ยมันจะเปลี่ยนตรงนี้ไปเป็นตัวเลขเช่นแปดอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าอ๋อแปดคือ x bar นั่นเองนะครับนี่คือวิธีทำ ทีนี้ เมื่อกี้พูดถึงค่าเฉลี่ยแล้วก็มามัธยฐาน มัธยฐานนี่ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ความหมายของมันก็คือ ข้อมูลที่มีตำแหน่งอยู่ตรงกึ่งกลางนะครับ อ่ามันคือตำแหน่งนะ ตำแหน่งกึ่งกลาง ของข้อมูลทั้งหมด วิธีหาก็เหมือนเดิมครับ คือข้อมูลตัวที่ n บวกหนึ่งส่วนสองนั่นเองถ้ามี n ตัวนะครับเท่ากับมัธยฐาน ทีนี้มาดูฐานนิยมฐานนิยมคือค่าของข้อมูลที่มีความถี่สูงสุด อ่า ฐานนิยมก็ไม่มีอะไรไม่รู้จะพูดอะไรนะครับเพราะว่ามันง่ายมากเลยก็คือดูตัวที่ซ้ำกันมากที่สุดอ่า แล้วก็เมื่อกี้โจทย์พูดถึงพิสัยพิสัยก็คงจำได้ใช่ไหมครับพิสัยคืออะไร พิสัยเนี่ยคือผลต่างของข้อมูล อ่า ถ้าเขียนเป็นภาษาคณิตศาสตร์ก็คือ x max ข้อมูลที่มากที่สุดลบด้วยข้อมูลที่น้อยที่สุดนะครับอ่าก็คือพิสัยนั่นเอง ก็ จบเรื่องสถิติที่ใช้ในข้อนี้นะครับข้อสิบสาม